มีเพื่อนๆพี่ๆถามผมเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับในเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับว่าคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถขายได้หรือไม่นะครับแล้วก็มีคีย์บอร์ดประเภทไหนที่รับซื้อแบบไหนที่ไม่รับซื้อนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของ คีย์บอร์ดนะครับผมคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับมีเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าแบบไหนขายได้แบบไหนขายไม่ได้นะครับคำตอบก็คือถ้าเป็นคีย์บอร์ดรุ่นที่เป็น ABS แบบนี้นะครับผมสามารถขายได้ตามปกตินะครับแต่มันจะมีคีย์บอร์ดอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นคีย์บอร์ดที่เป็นตัวยางนะครับผมที่เป็นแผ่นยางแล้วก็ที่มันสามารถม้วนเก็บได้นะครับถ้าเป็นแผ่นยางแบบนั้นจะไม่สามารถขายได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นพวกคีย์บอร์ดที่เป็นตระกูล ABS แบบนี้นะครับก็สามารถขายได้ตามปกตินะครับผมนะสำหรับราคารับซื้อคีย์บอร์ดพวกนี้นะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทจนถึง3บาทแล้วแต่ช่วงเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่เห็นคลิปนี้ในอนาคตอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับผมและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วนะครับผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับสำหรับคิวจัดเก็บนะครับผมขอนัดล่วงหน้านะครับ 1-2 วันทำการนะครับเพื่อให้เราสามารถจัดสรรคิวรถได้ทันเวลานะครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ